งูสวัดไวรัสตัวร้ายสำหรับผู้สูงอายุ งูสวัดเป็นโรคที่เกิดจากไวรัสวาริเซลลาซอสเตอร์ ซึ่งเป็นไวรัสชนิดเดียวกันกับไวรัสที่ทำให้เกิดโรคอีสุกอีใส โรคงูสวัดเป็นโรคที่สามารถเกิดขึ้นได้ในทุกวัย แต่ความเสี่ยงในการเกิดโรคจะเพิ่มมากขึ้นในผู้สูงอายุ การมีอายุที่มากยังจะส่งผลให้เกิดภาวะแทรกซ้อนจากโรคงูสวัดอีกด้วย หลังจากเกิดโรคอีสุกอีใสและอาการของโรคหายดีแล้ว ไวรัสตัวเดียวกันจะเข้าสู่ระบบประสาท และสามารถมีชีวิตอยู่ได้เป็นระยะเวลาหลายปี โดยไม่แสดงอาการออกถึงอาการใดๆ หากระบบภูมิคุ้มกันในร่างกายของคนเราเกิดอ่อนแอลง จะส่งผลให้ไวรัสเกิดปฏิกิริยาที่ตอบสนองต่อร่างกายอีกครั้ง ทำให้เกิดโรคงูสวัดในที่สุด โรคงูสวัดจะเกิดกับกลุ่มเสี่ยง ยกตัวอย่างเช่น ผู้สูงอายุ หรือผู้ที่นอนหลับไม่เพียงพอ ผู้ที่แพ้ภูมิตัวเอง อย่างเช่นโรค SLE และผู้ที่ติดเชื้อ HIV นอกจากนี้โรคงูสวัดสามารถเกิดได้กับกลุ่มเสี่ยงอื่นๆ ได้แก่ ผู้ที่ทำการรักษาด้วยยากดภูมิคุ้มกัน รวมถึงผู้ที่เป็นโรคเรื้อรังอย่างเช่น โรคเบาหวาน โรคหัวใจ และโรคไตเป็นต้น ลักษณะอาการของโรคงูสวัด เมื่อติดเชื้องูสวัดผู้ป่วยจะมีอาการปวดแสบปวดร้อน ถึงแม้ผิวจะสัมผัสเสื้อผ้า หรือสัมผัสกับผิวหนังเพียงเล็กน้อย ก็จะส่งผลให้เกิดอาการปวด และจะเริ่มเกิดผื่น หลังจากระยะเวลา 2-3 วัน และจะกลายเป็นตุ่มหนอง คล้ายอีสุกอีใส โรคงูสวัดมีความแตกต่างจากอาการของโรคอีสุกอีใส เพราะจะไม่มีการแพร่เชื้อไปทั่วร่างกาย แต่จะเกิดตุ่มบริเวณผิวหนัง โดยจะเกิดตุ่มพองรอบๆบริเวณที่เกิดการติดเชื้อ หลังจากนั้นแผลจะเริ่มแห้งและกลายเป็นสะเก็ด ผู้ป่วยบางคนอาจมีอาการไข้ หรือมีอาการของไข้หวัดร่วมด้วย ภาวะแทรกซ้อนของโรคงูสวัด ภาวะแทรกซ้อนจากโรคงูสวัดสามารถเกิดขึ้นได้กับทุกคน แต่มักจะเกิดกับผู้สูงอายุ และผู้ที่มีระบบภูมิคุ้มกันอ่อนแอ อาการที่ 1 คือ อาการปวดเส้นประสาท คืออาการปวดที่กินระยะเวลานานกว่า 3 เดือน โดยเป็นภาวะแทรกซ้อนที่สามารถพบได้บ่อยที่สุด อาการปวดจะเกิดขึ้นบริเวณผิวหนังที่เป็นผื่น โดยระดับความรุนแรงของอาการจะเริ่มจากน้อยจนถึงรุนแรง โดยผู้ป่วยจะมีอาการปวดแสบปวดร้อน อาการปวดเส้นประสาทเกิดขึ้นกับร้อยละ 10-15 ต่อประชากร และเกินครึ่งของจำนวนนี้เป็นผู้ป่วยที่มีอายุมากกว่า 60 ปี 2. การติดเชื้อที่ผิวหนัง แผลที่ผิวหนังที่เกิดจากโรคงูสวัดอาจส่งผลให้เกิดการติดเชื้อด้วยแบคทีเรีย ซึ่งทำให้การรักษาเกิดการล่าช้า 3. ภาวะแทรกซ้อนทางตา เกิดกับร้อยละ 2 ของผู้ป่วยทั้งหมด โดยเกิดจากการที่ผื่นเกิดขึ้นบริเวณผิวหนังใกล้ดวงตา ซึ่งเป็นอีกหนึ่งภาวะแทรกซ้อนจากโรคงูสวัดที่ส่งผลให้เกิดความเสียหายต่อจอประสาทตา และ 4. ภาวะแทรกซ้อนที่เกิดขึ้นที่หู ภาวะแทรกซ้อนที่เกิดขึ้นที่หูประกอบไปด้วย การติดเชื้อจากโรคงูสวัดที่เกิดขึ้นที่หู หรือโรคลัมเซ่ฮันส์ซินโดรม โดยอาการของโรคคือเกิดใบหน้าเบี้ยวและปวดหู สำหรับการรักษาและแนวทางการรักษาโรคงูสวัดมีดังนี้นะคะ 1. คือการใช้ยาต้านไวรัส ยาชนิดนี้จะช่วยบรรเทาอาการปวดและลดอาการอักเสบ รวมถึงลดการเกิดตุ่มพองต่างๆ และยาอื่นๆที่แพทย์จะทำการสั่งจ่ายให้ผู้ป่วยมีดังนี้ค่ะ มียาแก้ปวด ยาแก้แพ้ และยาปฏิชีวนะ การป้องกันและคำแนะนำจากแพทย์นะคะ ในขณะนี้ในประเทศไทยมีวัคซีนป้องกันโรคงูสวัดสำหรับผู้ใหญ่ โดยแนะนำให้ฉีดวัคซีนสำหรับผู้สูงอายุที่มีอายุ 60 ปีขึ้นไป การฉีดวัคซีนจะช่วยลดความเสี่ยงในการเกิดโรคงูสวัด หากผู้ป่วยได้รับเชื้องูสวัดวัคซีนสามารถช่วยลดความรุนแรงของอาการได้ นอกจากนั้น วัคซีนยังควรทำการฉีดให้กับคนที่อายุไม่ถึง 60 ปี แต่มีโรคเรื้อรังหรือมีโรคอื่น ๆ ที่ทำให้ภูมิคุ้มกันอ่อนแอลง โรคงูสวัดนี้เป็นแล้วทุกข์ทรมานมากนะคะ และใช้เวลาในการรักษาค่อนข้างนาน ถ้าเราสามารถป้องกันได้ โดยการทำร่างกายของเราให้แข็งแรง แต่สำหรับผู้ที่มีความเสี่ยง อย่างเช่นมีโรคเรื้อรังหรืออายุมากกว่า 60 ปี การได้รับวัคซีนป้องกันโรคงูสวัดก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งที่ดีค่ะ ด้วยความปรารถนาดีจากพยาบาลจุ๋ม สุขภาพที่ดีคือความมั่งคั่งที่แท้จริง ใครเห็นคลิปนี้ดีมีประโยชน์ ช่วยแชร์แบ่งปันให้เพื่อนด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ